เอ้า เอ้าไอ้เจ้าเยกอ่ะเอ้า มาอีกแล้วครับผมหิมะมาอีกแล้ว โอ้ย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 มาแล้วมาแล้ว ตึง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 เอาเอาโอ้ เอาเอา ประเทศที่มาน่ะหาวดองดองหาวดองดองเอาหาวดองดอง หาวดองดองหาวดองดอง อุ้ยอุ้ย พากันกินหิมะ โคกินน้ำแข็งได้ยังวะเอ้าเห็นอ้ายเฮ็ดก็เฮ็ดนำ ฮัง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  โอ้ยไปแม่ไปพาลงไปไปอยากไปเล่นก็อาย ไปแม่อุ้มมาเร็ว มาหนูมา ให้มามีอุ้มมา มามีอุ้มมามีอุ้มมามีอุ้ม มามีอุ้ม ลงบันไดต้องระวังเดี๋ยวล้มตาย ไปหาพี่เด้อ หนาวหนาว ใส่เสื้อขนสัตว์สองตัว แล้วก็ใส่หมวกอีโมงพี่น้องโอ้ยยังเอาไปอยู่หนาว ก็เหมือนกับแช่ค้นไว้ในอันช่องฟิตนะพี่น้องก็เหมือนกับเรา แช่ปลาน่ะเนาะ เปรียบเสมือนเราเป็นปลาเป็นเนื้อนั่นนี่ในช่องฟิตตอนนี้ เพราะว่าปกคลุมด้วยน้ำแข็งอะเนาะ ก็จะหนาวตัว เข้าใจความรู้สึกปลา <laughs> ปลาที่อยู่ในช่องแช่แข็ง มันก็หนาวค่ะแต่ มันหายไปมันละลายไปวันเดียวแล้วมันก็มาอีก แต่มาไม่เยอะโชคดีหน่อยปีนี้ไม่มาเยอะ หรือว่าแค่เริ่ม มันก็สิแล้วแต่ว่า ไอเดือนใดมันสิหนักมันพี่น้องเนาะปกติเขาก็หนักตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วเนาะ อันนี้ผ่านมา2 เดือนแล้วก็ยังไม่มีเนาะมันก็ดีหน่อย ไม่ต้องหนาวนาน ที่นี่เขาก็มาลุ้นกันว่าปีนี้ปีใหม่ เดือน2 เดือน3 เดือนปีนี้มันสิมาอีกบ่ ถ้าไม่มาก็ดีไป ปวดไข่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยปวดกล้ามเนื้อ ไม่สบายอีกแล้วเด้อไม่สบายทีก็เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์อีก แต่หน้าที่ภาระเราก็ต้องทำต่อไปเนี่ยพาน้องหมาออกบ้านมาเนี่ยป่วยแค่ไหนก็ต้องทำ อ้าวตึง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 ถ้างั้นเขาก็ขี้ใส่บ้าน ขนาดนี้ยังขี้เนี่ยไอ้ตัวเล็กอ่ะมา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  ใครขี้ใส่บ้านบอกแม่ขายหน้าหนูละแม่ขายหน้าหนูละไอ้หนู ไปนอนไปหาพี่ลูกไปเร็วเร็วเร็ว มากัดเสียแม่ให้แม่หนาวหรือจะมาถอดออกแค่นั้นแม่หนาวหนาว เอาให้น้องเล่นด้วยลูก ชักสีหน้า เอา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 ไปเร็ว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 ตึงตึงตึงเอาเอา น้องยังตัวเล็กอีกสักหน่อยเถอะเดี๋ยวเธออาจจะตัวใหญ่กว่าหนูอีก เล่นนี่จากน้อง แล้วก็ยังตกมาปล่อยๆอยู่พี่น้องเห็นบ่ผิวๆผิวๆมา ต้องใส่แสงเอาได้เปิดโทรศัพท์นะ ฮะ ฮะ เสียงเพื่อนที่ไหนวะ ห้อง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  บัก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  ขานรับเพื่อนหน่อยแล้วเพื่อนแถวๆนี้มีไหม ฮะขานรับเพื่อนฝูงหน่อยสิ พาออกมายืดเส้นยืดสาย ตื่นเช้ากลางวัน เย็น วันนี้แม่ไม่ได้พาเผาขยะนะปกติเผาทุกวัน ให้สร้างความอบอุ่นให้พื้นป่า ให้พวกไอ้ นกหนูเนาะพี่น้อง มันหนาวโพดว่ะ ความรู้สึกเฮาส่ำนั่นแหละมันก็บ่ซอยได้ดอกแต่ว่าความรู้สึกเฮาเฮาก็อยากเปิดเฮาก็อยากดังไฟไปซื่อๆนะพี่น้อง